ความโง่เขลาไม่ใช่การขาดความรู้ แต่มันคือ การปฏิเสธที่จะเรียนรู้ ทำไมบางคนถึงทำเรื่องไม่ฉลาด ทั้งที่ดูเหมือนมีทุกอย่างเพียบพร้อม เรื่องนี้มีคำตอบและมันอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อโลกไปตลอดกาล วันนี้เราจะมาพูดถึง ห้า กฎคนโง่ ทฤษฎีสุดคมคายจาก Carlo M. Cipolla นักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาลี ที่อธิบายพฤติกรรมสุดมึนของมนุษย์ได้อย่างเฉียบขาด เขาเขียนหนังสือชื่อกฎพื้นฐานของความโง่เขลาของมนุษย์ที่โด่งดังไปทั่วโลก แม้จะฟังดูตลกแต่มันกลับสะท้อนความจริงที่เราต้องเผชิญในชีวิตประจำวันได้อย่างน่าตกใจ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงานในสังคม หรือแม้แต่ในครอบครัว เราทุกคนล้วนเคยเจอคนโง่ และต้องทนทุกข์ทรมานกับการกระทำของพวกเขา แต่ความโง่ที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ มันต่างจากการขาดความรู้หรือไม่ และทำไมมันถึงได้อันตรายยิ่งกว่าที่เราคิด Cipolla ไม่ได้มองว่าความโง่เป็นแค่การขาดสติปัญญา แต่เขามองว่ามันคือรูปแบบพฤติกรรมอย่างหนึ่ง พฤติกรรมที่สร้างความเสียหายไม่ใช่แค่กับตัวเอง แต่ยังลามไปถึงคนอื่นด้วย เขาแบ่งคนออกเป็นสี่กลุ่ม ตามผลของการกระทำที่มีต่อตนเองและผู้อื่น โดยพิจารณาจากสองแกนหลัก แกนแรกคือผลกระทบต่อตัวเองว่าได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ แกนที่สองคือผลกระทบต่อผู้อื่นว่าได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ กลุ่มแรกคือคนฉลาด คนกลุ่มนี้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นไปพร้อมกัน พวกเขามองเห็นภาพรวม และรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นก็เป็นการช่วยเหลือตัวเองในทางอ้อม ผลลัพธ์คือทุกฝ่ายได้รับประโยชน์ สังคมก็เจริญรุ่งเรือง กลุ่มที่สองคือโจร คนกลุ่มนี้มุ่งแต่จะเอาประโยชน์ใส่ตัว แม้จะต้องทำร้ายคนอื่นก็ตาม พวกเขาไม่สนใจความเดือดร้อนของใคร ขอแค่ตัวเองได้เปรียบก็พอ ผลลัพธ์คือตัวเองได้ประโยชน์แต่สังคมโดยรวมเสียหาย กลุ่มที่สามคือคนซื่อบื้อ คนกลุ่มนี้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แต่กลับสร้างความเสียหายให้กับตัวเอง พวกเขามักถูกเอารัดเอาเปรียบ เพราะความใจดีและไม่ทันคน ผลลัพธ์คือคนอื่นได้ประโยชน์ แต่ตัวเองต้องเสียใจ กลุ่มสุดท้ายและเป็นกลุ่มที่อันตรายที่สุดก็คือคนโง่ พวกเขาทำในสิ่งที่สร้างความเสียหายทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น พวกเขามองไม่เห็นผลกระทบในวงกว้าง และมักทำเรื่องที่ไร้เหตุผลโดยไม่รู้ตัว ทีนี้เรามาเจาะลึก ห้า กฎคนโง่ของ Cipolla ที่เขาบอกว่าเป็นกฎสากลที่ใช้ได้กับทุกคนทุกสังคม และทุกยุคทุกสมัย กฎข้อที่หนึ่งเราประเมินจำนวนคนโง่ต่ำเกินไปเสมอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทำอาชีพอะไร หรือมีระดับการศึกษาสูงแค่ไหน คุณก็จะต้องเจอกับคนโง่ และจำนวนของพวกเขามักจะมากกว่าที่เราคิดไว้เสมอ เราชอบคิดว่าคนส่วนใหญ่ต้องมีความคิดอ่านที่เป็นเหตุเป็นผล แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม มีคนโง่อยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดมากกว่าที่เราคาดคิด กฎข้อที่สองความน่าจะเป็นที่คนคนหนึ่งจะเป็นคนโง่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆของคนคนนั้น ไม่ว่าคนคนนั้นจะรวยจนฉลาดหรือมีการศึกษาสูงแค่ไหนก็มีโอกาสที่จะเป็นคนโง่ได้เท่าๆกัน ความโง่ไม่เกี่ยวกับ ไอ คิว ฐานะหรือชาติตระกูล มันเป็นเหมือนลักษณะนิสัยอย่างหนึ่งที่กระจายตัวอยู่ทั่วไปในสังคมมนุษย์ อย่าคิดว่าคนที่มีตำแหน่งสูงๆหรือมีชื่อเสียงจะไม่มีทางเป็นคนโง่ เพราะในความเป็นจริงคนโง่สามารถแทรกซึมเข้าไปอยู่ในทุกระดับชั้นของสังคม กฎข้อที่สามคนโง่คือคนที่สร้างความเสียหายให้กับผู้อื่นโดยที่ตนเองไม่ได้ประโยชน์อะไรและอาจจะต้องเสียหายด้วยซ้ำ นี่คือหัวใจสำคัญของความโง่ พวกเขาไม่ใช่แค่ทำเรื่องไม่ฉลาดแต่ยังทำเรื่องที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนอีกด้วยและที่แย่กว่านั้นพวกเขายังลากคนอื่นไปเดือดร้อนด้วย มันเหมือนกับการขุดหลุมฝังตัวเองแล้วดึงคนอื่นลงไปด้วย นี่แหละคือความโง่ที่แท้จริง กฎข้อที่สี่คนไม่โง่มักจะประเมินพลังทำลายล้างของคนโง่ต่ำเกินไป เรามักจะมองว่าคนโง่เป็นแค่ตัวตลกที่ไม่สามารถสร้างความเสียหายอะไรได้มากมาย แต่นั่นคือความคิดที่ผิดมหันต์ คนโง่มีพลังทำลายล้างสูงกว่าที่เราคิด และสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างมหาศาล เพราะการกระทำของพวกเขามักจะคาดเดาไม่ได้และไร้เหตุผล ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขามักจะอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจ เรามักจะเห็นเคสนี้ได้ง่ายที่สุดและบ่อยที่สุดเมื่ออำนาจอยู่ในมือของคนโง่ ซึ่งยิ่งทำให้ความโง่ของพวกเขามีอานุภาพทำลายล้างมากขึ้น กฎข้อที่ห้าคนโง่คือบุคคลที่อันตรายที่สุด อันตรายยิ่งกว่าโจร หลายคนอาจคิดว่าโจรคือศัตรูตัวฉกาจของสังคม แต่ Cipolla บอกว่าคนโง่นั้นอันตรายกว่าโจรมาก เพราะอย่างน้อยโจรก็ยังมีความคิดที่เป็นเหตุเป็นผล พวกเขารู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรและต้องการอะไร แต่คนโง่ไม่รู้ พวกเขาทำในสิ่งที่ไร้เหตุผลและคาดเดาไม่ได้ ซึ่งทำให้พวกเขากลายเป็นภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดต่อสังคม แล้วเราจะป้องกันตัวเองจากคนโง่ได้อย่างไร Cipolla ไม่ได้บอกวิธีรับมือกับคนโง่โดยตรง แต่เขาเน้นย้ำว่าสิ่งสำคัญคือการตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา และพลังทำลายล้างของพวกเขา อย่าประมาทคนโง่ และอย่าคิดว่าพวกเขาไม่สามารถทำอะไรเราได้ เพราะความจริงแล้วคนโง่สามารถทำลายชีวิตเราได้ โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว ทีนี้เรามายกตัวอย่างกันว่าแต่ละกลุ่มมีพฤติกรรมอย่างไรในสถานการณ์เดียวกัน สมมุติว่ามีโครงการใหม่ในบริษัท คนฉลาดจะวิเคราะห์โครงการอย่างละเอียด และเสนอความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์เพื่อให้โครงการประสบความสำเร็จ แต่โจรจะหาทางโกงกินหรือฉวยโอกาสจากโครงการเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง คนซื่อบื้อจะทุ่มเททำงานอย่างหนัก โดยไม่คำนึงถึงผลตอบแทนจนอาจถูกเอาเปรียบ ส่วนคนโง่จะทำทุกอย่างพังพินาศหมด พวกเขาอาจจะเสนอไอเดียที่ไร้สาระ หรือขัดขวางการทำงานของคนอื่น โดยไม่รู้ตัว แล้วคุณล่ะเคยเจอคนโง่แบบไหนบ้าง ลองคิดดูสิว่าคุณเคยตกเป็นเหยื่อของคนโง่หรือไม่ หรือบางทีคุณอาจเป็นคนโง่โดยไม่รู้ตัว มาถึงตรงนี้หลายคนอาจเริ่มกังวลว่าเราจะแยกแยะคนโง่ออกจากคนกลุ่มอื่นได้อย่างไร Cipolla ไม่ได้ให้สูตรสำเร็จแต่เขาบอกใบ้ว่าให้สังเกตจากผลของการกระทำ ถ้าคนคนนั้นทำเรื่องที่สร้างความเสียหายทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น โดยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ก็มีโอกาสสูงมากที่คนคนนั้นจะเป็นคนโง่ แล้วเราจะป้องกันตัวเองและสังคมจากคนโง่ได้อย่างไร นี่คือคำถามสำคัญที่เราทุกคนต้องขบคิด ไม่มีวิธีการใดที่สามารถกำจัดคนโง่ได้อย่างสิ้นเชิง แต่วิธีที่ดีที่สุดคือการพัฒนาสติปัญญา และวิจารณญาณของเรา เรียนรู้ที่จะคิดวิเคราะห์ มองเห็นภาพรวม และไม่ตกเป็นเหยื่อของความไร้เหตุผล การศึกษาคือกุญแจสำคัญ ยิ่งเรามีความรู้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีภูมิคุ้มกันต่อความโง่มากขึ้นเท่านั้น นอกจากนี้การส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการตั้งคำถาม และการคิดอย่างมีวิจารณญาณก็เป็นสิ่งสำคัญ เราต้องกล้าที่จะตั้งคำถามและท้าทายความเชื่อเดิมๆ อย่าปล่อยให้ตัวเองถูกครอบงำด้วยความคิดเห็นของคนอื่น จงใช้สติปัญญาของตัวเองในการไตร่ตรองและตัดสินใจ ที่สำคัญอย่าลืมว่าความโง่ไม่ใช่เรื่องตลก มันเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงที่สามารถทำลายชีวิตเราและสังคมได้ ดังนั้นเราต้องตื่นตัวและระมัดระวัง อย่าปล่อยให้คนโง่เข้ามาควบคุมชีวิตของเรา จงใช้สติปัญญาและความรู้ในการปกป้องตัวเอง และสร้างสังคมที่ดีกว่า สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่ Cipolla พูดถึงคือ คนโง่มักจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองโง่ พวกเขามั่นใจในความคิดของตัวเอง แม้ว่ามันจะไร้เหตุผลแค่ไหนก็ตาม และนั่นยิ่งทำให้พวกเขายิ่งอันตรายมากขึ้น เพราะพวกเขาจะไม่รับฟังคำแนะนำของใคร และจะเดินหน้าทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ แม้ว่ามันจะนำไปสู่หายนะก็ตาม ลองนึกภาพผู้นำประเทศที่โง่เขลา เขาอาจจะออกนโยบายที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศโดยที่เขาไม่รู้ตัว และที่แย่กว่านั้นเขาอาจจะไม่ยอมรับฟังคำคัดค้านของใคร เพราะเขามั่นใจว่าตัวเองทำถูกต้องแล้ว นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าคนโง่สามารถสร้างความเสียหายได้มากแค่ไหน ดังนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะระบุคนโง่ และอยู่ให้ห่างจากพวกเขา อย่าเข้าไปเกี่ยวข้องหรือยุ่งเกี่ยวกับคนโง่ เพราะมันอาจจะทำให้เราเดือดร้อนไปด้วย จงใช้เวลาและพลังงานของเราไปกับคนที่ฉลาดและมีคุณค่า คนที่สามารถช่วยเหลือเรา และทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้า จำไว้ว่าเวลาและพลังงานของเรามีค่า อย่าเสียมันไปกับคนโง่ จงใช้มันอย่างชาญฉลาดเพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับตัวเองและสังคม มาถึงตอนนี้เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า คนโง่นั้นอันตรายแค่ไหน และเราควรหลีกเลี่ยงพวกเขาให้มากที่สุด แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงคนโง่ได้ตลอดเวลา เราต้องเรียนรู้ที่จะรับมือกับพวกเขาอย่างชาญฉลาด สิ่งสำคัญที่สุดคือการไม่โต้ตอบกับคนโง่ อย่าไปเถียงหรือพยายามเปลี่ยนความคิดของพวกเขา เพราะมันจะเสียเวลาเปล่า คนโง่จะไม่ฟังเหตุผลและจะยืนกรานในความคิดของตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าจำเป็นต้องติดต่อกับคนโง่ จงพูดให้น้อยที่สุด และพยายามรักษาความเยือกเย็นเอาไว้ อย่าปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำเรา เพราะนั่นจะทำให้เรากลายเป็นคนโง่ไปเหมือนกัน และสุดท้ายจงจำไว้ว่าคนโง่มีอยู่ทุกที่ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ต้องเจอกับคนโง่ ดังนั้นจงเตรียมใจและรับมือกับพวกเขาอย่างชาญฉลาด สรุป ห้า กฎคนโง่จาก Carlo M. Cipolla หนึ่ง เราประเมินจำนวนคนโง่ต่ำเกินไปเสมอ สอง ความน่าจะเป็นที่คนคนหนึ่งจะเป็นคนโง่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆของคนคนนั้น สาม คนโง่คือคนที่สร้างความเสียหายให้กับผู้อื่น โดยที่ตนเองไม่ได้ประโยชน์อะไร และอาจจะต้องเสียหายด้วยซ้ำ สี่ คนไม่โง่มักจะประเมินพลังทำลายล้างของคนโง่ต่ำเกินไป ห้า คนโง่คือบุคคลที่อันตรายที่สุด อันตรายยิ่งกว่าโจร เมื่อเขามีอำนาจ ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหานี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ลองพูดคุยคอมเมนต์ด้านล่างนี้ สำหรับคุณผู้ฟังแล้ว คุณเคยเจอคนโง่แบบไหนบ้างในชีวิต และคุณรับมือกับพวกเขาอย่างไร สุดท้ายผมขออวยพร หวังว่าคุณผู้ฟังจะจดจำห้ากฎคนโง่นี้ได้ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อป้องกันตัวเองจากคนโง่ และสร้างสังคมที่ดีขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง สรุปสั้น สวัสดีครับ